สวัสดีครับทุกคน มาดูนะครับ ใครที่หุงข้าวดิบ หุงข้าวเปียก หรือหุงทุกครั้ง ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมก็คือแบบแบบเปียกมั่งดิบมั่งอ่ะใช้ข้อมือใช้อะไรเนี้ยมันไม่แน่นอน วิธีการก็คือเราจะหุงข้าวโดยการชั่ง สมมติข้าวสองร้อยกรัมชั่งเอาใส่ลงไป คุณใส่น้ำอีก หนึ่งจุดห้า เท่า สองร้อยกรัมก็ใส่น้ำสามร้อย สามร้อยตอนนี้ผมผมใส่ใส่ใส่ข้าวไปสองร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมสองร้อยกรัม ทีนี้ใส่น้ำสามร้อยแล้วก็ตาชั่งเปิดตาชั่งมาใช้ตาชั่งเลยนะครับ เปิดตาชั่งมา เปิดอ่าเป็นศูนย์เสร็จอ่าวางวางข้าวลงไปที่มีอยู่สองร้อยกรัมชั่งแล้วนะแล้วกดกดเทเทน้ำหนัก ให้เป็นศูนย์เห็นไหมครับ จะเป็นศูนย์แล้วตอนนี้ คุณก็ใส่น้ำไปอีกสามร้อย สามร้อยกรัมก็น้ำก็สามร้อยเมลก็สับสามร้อยกรัมนี้น้ำสามร้อยใส่เข้าไป เท่าไหร่ละสามร้อยพอดีเป๊ะน้ำเห็นไหมครับสองร้อยเก้าสิบเก้าทีนี้อย่างเงี้ยไม่มีคำว่าดิบ ไม่มีคำว่าเปียกทุกครั้งจะเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ อันนี้ใส่เสร็จผมก็เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับผู้ชม เอาไปหุงได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากอยากอยากได้ข้าวแบบนุ่มๆเนี่ยแนะนำเนี่ย แนะนำนะครับก็ข้าวตราฉัตรนะครับ ราคาก็ไม่แพงร้อยกว่าบาทตอนนี้เรากำลังโปรโมชั่นอยู่นะครับ อยากน้ำนุ่มกดสั่งซื้อเลยตะกร้านะฮะด้านล่างซ้ายมือ ด้านล่างซ้ายมือนะครับ กดสั่งได้เลยนะครับ รับรองว่าข้าวหอมมะลิใหม่แล้วก็นุ่ม กินกับแม็กกี้ก็ยังอร่อยนะครับ ก็สนใจก็กดตะกร้าเลยนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาดูกันในคลิปที่สองนะครับ ว่าข้าวมันเป็นยังไง ตอนนี้ผมจะหุงนะ แล้วก็มาดูกันอีกคลิปนึงครับ โอเค ขอบคุณที่รับชม